สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ TWST Bioscience ค่ะ ตัวย่อ TWST นะคะ
อ๋อครับ บริษัทด้านชีววิทยาสังเคราะห์หรือ Synthetic Biology ที่กำลังมาแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเรามีรายงานวิเคราะห์เชิงลึกเป็นข้อมูลหลักภารกิจวันนี้คือเราอยากทำความเข้าใจสถานะของ TWST นะคะ
ครับผม
ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ เหมือนจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเทคโนโลยีการเงิน แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือภูมิรัฐศาสตร์โลก
ครับ โดยเฉพาะความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่กำลังตึงเครียด
ถูกต้องค่ะ
เริ่มจากจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก่อนเลยคือ เทคโนโลยีเฉพาะตัวของเขา
ค่ะไอการสังเคราะห์ DNA บนแพลตฟอร์มซิลิคอน
ใช่ครับ
ลองนึกภาพเหมือนเราพิมพ์วงจรลงบนชิปคอมพิวเตอร์ แต่กลายเป็นว่าเรากำลังสร้างสาย DNA ขึ้นมา
อื้อหือฟังดูสุดยอดมากครับ
ซึ่งนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้สองทาง หรือ dual use
ครับ คือมีประโยชน์ทั้งในเชิงพาณิชย์ สร้างนวัตกรรมใหม่
และในขณะเดียวกันก็มีความสำคัญมาก ๆ ต่อเรื่องความมั่นคงของชาติด้วยค่ะ
ๆ ครับผม เข้าใจเลยครับ
แล้วธุรกิจหลัก ๆ ของเขาล่ะคะ มีอะไรบ้าง
หลักๆ เลยคือผลิตยีนสังเคราะห์ตามสั่งครับ กับพวกเครื่องมือสำหรับ NGS หรือ Next Generation Sequencing
อ๋อ ที่ใช้ถอดรหัสพันธุกรรมรุ่นใหม่
ใช่ครับ ซึ่งมันเอาไปใช้ได้หลายวงการมาก ตั้งแต่การแพทย์ พัฒนายา การเกษตร
ไปจนถึงด้านความมั่นคง การป้องกันประเทศก็มี
ครับผม จุดแข็งจริง ๆ คือแพลตฟอร์มซิลิคอนเนี่ยแหละครับ มันทำให้ผลิตได้เยอะมาก หรือที่เรียกว่า scale
ค่ะ แล้วต้นทุนก็ถูกมาก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าแค่ 0.003 ดอลลาร์ต่อเบส
ใช่ครับ ถูกกว่าคู่แข่งแบบเทียบกันไม่ติดเลย แล้วก็เร็วมากด้วยนะ อย่างตอนโควิดเนี่ย
อืม
เขาสังเคราะห์ไวรัสกลายพันธุ์เป็นหมื่นๆตัวได้ในเวลาแค่ 10 กว่าวัน
โห เร็วมาก แล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกว่าเดิมด้วย ลดการใช้สารเคมีไปเยอะเลย
ครับ ซึ่งไอความสามารถเรื่อง scale กับ cost เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ว่า
ค่ะ
แต่มันถูกมองว่าเป็นเหมือนสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ระดับชาติไปแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าสำคัญถึงขนาดนั้นเลย
ครับ โดยเฉพาะในการสร้างห่วงโซ่อุปทาน DNA ที่ปลอดภัยในประเทศตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายประเทศให้ความสำคัญมากตอนนี้
เข้าใจเลยค่ะ มันก็สอดคล้องกับภาพรวมตลาดชีววิทยาสังเคราะห์ ที่เขาว่าโตเร็วมาก เฉลี่ยปีละ 17%กว่าๆเลย
ใช่ครับ ตลาดใหญ่และเติบโตสูงมาก
ทีนี้พอมาดูเรื่องตัวเลขการเงิน มันมีอะไรที่แบบดูขัดขัดกันนิดหน่อยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือรายได้โตดีนะคะ 18%เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยเฉพาะกลุ่ม NGS นี่โตเยอะเลย 27%
อืม อันนี้ดี
Gross margin หรือกำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นด้วยเป็น 53.4%แล้ว
แต่ว่า
แต่
บริษัทยังขาดทุนอยู่ครับ Adjusted EBITDA ล่าสุดก็ยังติดลบอยู่ 8 ล้านเหรียญ แล้วขาดทุนสะสมนี่ เกินพันล้านเหรียญไปแล้ว
โอ้โห เยอะมากครับ
ใช่ครับ Adjusted EBITDA ที่ยังติดลบนี่ก็หมายความว่าการดำเนินงานหลักๆ ยังใช้เงินมากกว่าที่หาได้ ถึงแม้จะดีขึ้นกว่าเดิม
และแบบนี้ตลาดเขามองยังไงคะทำไมราคายังไปได้
นี่แหละครับ คือจุดที่ตลาดกำลังเดิมพันกันหนักมาก คือเขามองข้ามตัวเลขขาดทุนตอนนี้ไปก่อน
อ๋อ มองไปที่อนาคต
ใช่ครับ มองไปที่ศักยภาพในอนาคตที่มันขับเคลื่อนด้วยความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี แล้วก็มีความคาดหวังเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาหนุนด้วย
ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ให้ก็ยังสูงอยู่แถวๆ43 เหรียญ
ครับ แล้วการที่สถาบันลงทุนใหญ่ ๆ อย่าง ARK หรือ BlackRock เข้ามาถือหุ้นเยอะเนี่ย มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นตรงนี้แหละครับ ว่าเทคโนโลยีนี้มันจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมได้
โอเคค่ะ แสดงว่าเรื่องเทคโนโลยีกับภูมิรัฐศาสตร์นี่เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะมิติภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะอย่างที่คุยกันเทคโนโลยีหลักของ TWST มันเป็น dual use
ดาบสองคม
ครับผม ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่ความกังวลเรื่อง biosecurity หรือความมั่นคงทางชีวภาพ
เช่น กลัวว่าจะเอาไปสร้างอาวุธชีวภาพอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
คือมีระบบคัดกรองลูกค้า คัดกรองลำดับ DNA ที่สั่งเข้ามาอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันการเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ครับการลงทุนตรงนี้นอกจากเป็นความรับผิดชอบแล้ว ในอนาคตถ้ามีกฎหมายบังคับใช้มาตรฐานการคัดกรองพวกนี้ขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
TSWST ก็จะได้เปรียบคู่แข่งทันทีเลย เหมือนมีคูเมืองทางกฎหมาย หรือ regulatory moat ขึ้นมา
อืม น่าสนใจค่ะ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับกฎหมาย Biosecure Act ที่สหรัฐกำลังผลักดันอยู่พอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวนี้เป็นประเด็นร้อนเลย เป้าหมายหลักๆ ของกฎหมายนี้ คือพยายามลดการพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพจากประเทศที่สหรัฐมองว่าเป็นคู่แข่ง หรืออาจเป็นภัยคุกคาม อย่างเช่นจีน
แล้วผลกระทบต่อ TSWST คืออะไรคะ ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน
คาดกันว่าน่าจะเป็นผลบวกกับ TSWST มากเลยครับ เพราะมันอาจจะไปกีดกันคู่แข่งสำคัญจากจีน อย่างเช่น GeneScript ไม่ให้ได้สัญญากับหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ
อ๋อ ทำให้ TSWST กลายเป็นตัวเลือกที่ดูปลอดภัยกว่าในมุมมองความมั่นคง
ครับผม กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานด้าน biosecurity ของสหรัฐไปเลย ปัจจัยนี้เลยเป็นตัวขับเคลื่อนมูลค่าหุ้นที่สำคัญมาก นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว
ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆนะคะ มีลมส่งจากนโยบายรัฐเลย
แต่มันก็มีความเสี่ยงใหญ่ซ่อนอยู่เหมือนกันครับ
ความเสี่ยงจากอะไรคะ
จากกลยุทธ์ของ TWST เองในประเทศจีนนี้แหละครับ
อ้าวเหรอคะ เขาทำอะไรในจีน
คือ TWST กำลังไปตั้งฐานการผลิตส่วน Back End หรือขั้นตอนท้ายๆ ของผลิตภัณฑ์กลุ่ม NGS ในจีนครับ
เพื่ออะไรคะ ลดต้นทุน
ใช่ครับ หลักๆ คือลดต้นทุนแล้วก็เพื่อเจาะตลาดในเอเชียแปซิฟิกด้วย
ซึ่งมันดูสวนทางกับสิ่งที่สหรัฐกำลังทำอยู่หรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับ คือจุดที่น่ากังวลที่สุดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เลย มันดูขัดแย้งกับนโยบาย decoupling หรือการแยกตัวออกจากจีน แล้วก็ขัดกับเจตนารมณ์ของ Biosecure Act ด้วย
และถ้าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมันมากขึ้นล่ะคะ หรือกฎระเบียบเข้มกว่าเดิมมากๆ ก็จะทำให้ต้นทุนพุ่งสูงปรี๊ดเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็จะกระทบกลุ่ม NGS โดยตรง ซึ่งเป็นกลุ่มที่กำลังเติบโตเร็วที่สุดของบริษัทด้วย
โห นี่เป็นจุดเปราะบางสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งบริษัทเองก็รับทราบนะครับ เขาก็ระบุไว้ในรายงานถึงความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของนโยบายการค้า หรือ policy uncertainty
สรุปแล้ว TWST นี่เป็นหุ้นที่มีหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ โตสูงแต่ก็เสี่ยงสูงเหมือนกัน
ครับ เป็นการลงทุนที่มองไปข้างหน้ามาก ๆ มองที่ศักยภาพจากเทคโนโลยี และก็มีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อย่าง BioSecure Act เป็นปัจจัยหนุน
แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงใหญ่เรื่องฐานการผลิตในจีนที่มันดูสวนทางกับนโยบายสหรัฐ
ถูกต้องครับ สิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือความคืบหน้าของ BioSecure Act ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน แล้ว TWST จะปรับห่วงโซ่อุปทานออกจากจีนยังไง
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เมื่อไหร่บริษัทจะทำกำไรได้จริง ๆ ถึงจุดคุ้มทุน EBITDA break even นะคะ
ครับผม ประเด็นนั้นสำคัญมาก
สุดท้ายนี้มีมุมหนึ่งที่น่าสนใจอยากชวนคิดต่อนะคะ คือในเมื่อเทคโนโลยีสังเคราะห์ DNA เนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่ในทางชีววิทยาอย่างเดียว แต่เริ่มมีการพูดถึงว่าใช้เก็บข้อมูลดิจิทัลได้ด้วย
อ๋อ ครับ ที่ TWST ร่วมมือกับ Microsoft อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้มูลค่าทางภูมิรัฐศาสตร์ของการควบคุมแพลตฟอร์มสังเคราะห์ DNA แบบเนี้ยมันอาจจะไปไกลกว่าแค่เรื่อง biosecurity หรือเปล่า
หมายถึงว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับการจัดเก็บข้อมูลในอนาคต
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะโยงไปถึงความมั่นคงทางดิจิทัลด้วย อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าเทคโนโลยีนี้มันจะพัฒนาไปถึงจุดไหนได้อีก
น่าคิดมากครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ